ดูความกว้างก่อนที่จะสั่งของนะครับ ใส่ร่วมกันได้ สองศูนย์สี่ สองหนึ่งสอง สองศูนย์เจ็ด สั่งผ่านแอปช้อปปิ้งออนไลน์ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ผิวสัมผัสใช้ได้เลย เปิดฝาที่เท้าแขน จะมีน็อตยึดหนึ่งตัวอยู่ใต้ที่ใส่ของ เป็นหกเหลี่ยมดาวกระจายนะครับ เริ่มขันออกปกติเลย ฝาครอบนี้เราต้องงัดขึ้นนะครับ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ หรือ ไม่ต้องใช้เลย เราใช้มือเรางัดได้เลย ดึงขึ้นดื้อๆเลย ฝาสไลด์เดิมที่เสียหายจะหล่นอยู่ในช่องนี้ เก็บออกแล้วค่อยๆดึงออก หรือใช้กรรไกร เสร็จแล้วก็ลองใส่ฝาเข้าไปดู ดันเข้าไปสุดนะครับ มันติดละ ไปไม่ได้ แปลว่ามีชิ้นส่วนยังติดค้างลงเหลืออยู่ หากมีชิ้นที่หลงเหลือไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ ให้ใช้นิ้วดันสวนลงไปให้มันตกลงไปจากราง ฝาครอบใส่ให้พอดีสังเกตที่ปุ่มคอมมานด์ให้พอดี สามารถกดตบลงได้เลย เวลาขันน็อตยึดให้พอตึงมือนะครับ อย่าขันแรงมาก ฝาครอบเป็นพลาสติกอาจแตกได้ เสร็จแล้วง่ายไหม?